สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาเข้าคลิปปกติของทางช่องและสถานีกันนะจ๊ะมากันที่ความรักของคนธาตุลมใน หนึ่งถึงสิบหก กรกฎาคมนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินชีวิตโดยรวมๆของคุณ ดูให้เป็น guideline ดูให้เป็นบันเทิงดูให้เป็นขำๆดูเพราะไม่มีอะไรดู ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นดวงทั่วๆไปคนที่เกิด ธาตุนี้คงมี เยอะมากนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูเพื่อความบันเทิงไปก็ได้ ถ้าอยากดูดวงแบบว่าดวงของคุณเลยก็ลองไปหาดูกับอาจารย์ท่านที่คุณไว้วางใจ โอเคไหมจ๊ะนะมา เรามาดูการสีลมเมถุนตุลกุมความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณจะมีอะไรที่คุณจะต้องระมัดระวังบ้าง หรือมีอะไรที่จะเป็น guideline สำหรับชีวิตคุณบ้าง เรามาดูกันนะจ๊ะ อา อาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ เปิดคอร์สการเรียนการสอนดูไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตก ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหารับแค่สิบที่นั่งเท่านั้นจำนวนจำกัดด่วนๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะจ๊ะ ถ้าใครสนใจอยากเป็นศิษย์ของอาจารย์ก็มา การเรียนการสอนเป็นแบบกันเอง แล้วก็มีอาหารเครื่องดื่ม ดื่มกาแฟไป แล้วก็เรียนไปไม่เครียดค่ะ เรียนที่กรุงเทพกทมสีลมซอยสาม ถ้าสนใจใต้คลิปมีไลน์ก็แอดมาคุยถึงรายละเอียดดูนะจ๊ะ โอเคไหมอ่าเรามาดู ดวงของคุณซิว่าเดือนนี้จะมีอะไร The Chariot มาชีวิตต้องสู้อีกแล้วจ๊ะห้า ไม้เท้าเป็นพลังงานหลักของคุณเลย โอ้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเหรอจ๊ะ สามถ้วย โอ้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  Devil อ่าชีวิตมีขึ้นมีลงค่ะ ชีวิตเป็นพรหมลิขิต The Death โอ้ มี The Death อยู่ในใจอะอะไรคือ The Death โอ้โอ้โอ้อะ ลมเมถุนตุลกุมเอาการงานการเงินก่อนนะจ๊ะ การงานการเงินห้าไม้เท้ามีความสับสนในตัวเองมาก งานมีความสับสนอลหม่านวุ่นวายกลัวถึงการทำงานที่เริ่มไม่ มันไม่ตรงไม่เป็นไปตามเป้าหมายแล้วแหละ รู้สึกถึงความขัดแย้งกับตัวเองอ่ะการขัดแย้งกับคนก็ได้ หรือครักคุณที่ทำงานเป็นหมู่คณะหรือทำงานกับคนหลายๆคน ก็เกิดความระสำระสายความวุ่นวาย ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันในวงประชุมวงเสวนา อารมณ์นั้นระวังความขัดแย้งอ่าไพ่ใบนี้ไม่ได้ขัดแย้งเยอะหรอกแค่ขัดแย้งเล็กๆน้อยๆอารมณ์เสียอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์เสีย คุยแล้วเขาไม่เข้าใจเราแล้วเราเราคิดแบบนี้แล้วเขาไม่คิดเหมือนเราอะไรเงี้ยอารมณ์เสียประมาณนั้น แต่คุณกังวลเรื่องของการทำงานนะหนี้สินที่มีสภาวะที่เข้ามากดดันกับตัวคุณเอง อาจจะมีเรื่องของหนี้สินการเงินที่ดูแล้วเหมือน ทิศทางของการเงินคุณดูแล้วไม่เกิดความไม่มั่นใจไม่สบายใจ กลัวการเงินแย่ รู้สึกตอนนี้แย่ๆเงินไม่ค่อยสะพัดเงินไม่ค่อยดี อารมณ์แบบนี้ไปทำบุญหน่อยนะไพ่ของการไปทำบุญไพ่บอกไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ขอพรแล้วนอนอยู่บ้านนะขอพรแล้วก็ต้องทำงานด้วยโอเคป่ะคือการขอพรเนี่ยหมายถึงให้ผ่านพ้นอุปสรรคผ่านพ้นปัญหาหรือมีปัญหาก็ให้มันทุเลาลงไม่ใช่ขอพรเสร็จ นอนอยู่บนเตียงก็นะใช่ไหม ช่วงนี้อยากให้ไปทำบุญนิดนึงในใจของคุณเกิดความกัดกุ้มว้าวุ่นใจออกไปจากพื้นที่ที่เคยอยู่หน่อยคุณเป็นนักสู้อยู่แล้ว Chariot เนี่ยไพ่ของ Chariot ไพ่นักสู้ไพ่ของปัญหาอุปสรรคที่คุณจะฝ่าฟันคุณไม่รู้หรอกวันข้างหน้าคุณจะเจออะไรมาแต่คุณจะฝ่าฟันคุณจะทุ่มเทคุณจะไปให้ถึงฝั่งฝันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว <laughs> จริงๆไพ่ของนักสู้มันขึ้นมาถึงสองใบอ่ะ The Chariot นะจบด้วย King of Swords อ่ะไพ่ของปัญหาอุปสรรคที่คุณจะฝ่าฟันคุณจะบุกตะลุยชีวิตยังต้องยากลำบากแต่คุณพร้อมคุณจะไม่แบบ ต่อให้คุณจะรู้สึกแย่ให้รู้สึกหน่อยแค่ไหนอ่ะคุณจะไปอ่ะคุณจะไปมันให้ถึงอ่ะคุณจะต้องดิ้นรนต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคให้ได้อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย อาจารย์อารมณ์มาไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆดิ เดี๋ยวนะอาจารย์ใจเย็นไว้เฮ้ย เออชีวิตบอกว่ามีขึ้นมีลงค่ะ The World เนี่ยชีวิตมีขึ้นมีลงเพราะฉะนั้นก็จะได้กังวลมากไปเพียงแต่คุณจะต้องจะต้องปรับตัวเองกับการที่คุณอยู่ในในสถานการณ์ณปัจจุบันเช่นถ้าคุณงานรู้สึกว่ามีหนี้มีสินหรือเงินมันไม่สะพัดก็ต้องเบรกตัวเองเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยน่ะให้มัน balance หาทางออกโอเคไหมอืม แต่คุณมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่นะ เออมีคนอุปถัมภ์อยู่ช่วงนี้คนอุปถัมภ์เยอะเลยนะเหมือนว่าคนที่อุปถัมภ์อาจจะเป็นคนในครอบครัวพ่อแม่พี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกันช่วงนี้มีความเครียดมีความเหงาเป็นเจ้าเรือนอยู่แล้วความเครียดถาถมเข้ามามากเลยนะความเครียดของคุณไปทำบุญหน่อยเพื่อเปลี่ยนถ่ายอาจารย์มองเห็นเกณฑ์ของการเดินทางบางคนอยากไปทำงานต่างประเทศรองานต่างประเทศหรือรอเงินจากต่างประเทศมันมันแบบ อารมณ์ประมาณอยากไปแต่มันไปไม่ได้อ่าอารมณ์ประมาณนั้นแหละ อารมณ์ประมาณนั้น ไพ่ของความ กลัวแล้วก็อาจจะคุณอาจจะได้ร่วมงานหรือขัดแย้งกับคนที่อายุน้อยกว่าบุตรหลานบริวารลูกเต้าได้หมดมีความขัดแย้งมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันเอ่ออะไรอย่างเงี้ยหงุดหงิดกับลูกเต้าบริวารอะไรลูกน้องไม่ดีอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นนะจ๊ะ แต่ไพ่ของนักสู้ขึ้นมาบอกแล้วไพ่จบเป็น King of Swords อะ พร้อมฟันพร้อมฝ่ากับปัญหาและอุปสรรค อะไรที่เข้ามาคุณจะพยายามเข้มแข็งและฝ่าฟันมันไปให้ได้ขอดูห้าไม้เท้าคุณหน่อยแล้วมันจะเป็นยังไงอะสู้แล้วจะชนะไหมล่ะเออ อืมไพ่ของคุณบอกว่ามีเกณฑ์ของการไปทำบุญเนาะ สู้แล้วจะชนะไหมคะชนะสิคุณยังมีเงินอยู่นะเขียมเขียมหน่อยละกันช่วงเนี้ย โอ้โห King of Swords เอ้ยไม่ใช่ King Knight of Swords Knight มา King มา ไพ่ของสถานการณ์ที่ต้องทนอยู่จำยอมจำใจกับภาระที่แบกรับแต่คุณยังมีทุนมีรอน แล้วก็พยายามเซฟเงินนิดนึงคุณจะสามารถฝ่าฟันกับปัญหาและอุปสรรคไปได้นะจ๊ะเออ หรือไม่ก็มีคนเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นพี่ชายน้องชายเป็นคนใกล้ตัวเป็นคนข้างๆมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่นะอืม The Sun โอ้ย The Sun มารอแล้วชีวิตต้องสู้ค่ะบอกแล้วสู้แล้วจะชนะด้วย The Sun มาแล้ว The Sun ความสำเร็จความสุขความสมหวังสิ่งที่คุณรอคอยถ้าช่วงนี้มันแย่ ก็ไปนอนแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวตื่นขึ้นมาอย่าไปอย่าไปโฟกัสกับสิ่งที่มันแย่หรือมันไม่ดีนะโอเคในเรื่องของความรัก ไม่เห็นมีเลย ไม่มีจริงๆนะ <laughs> ไม่มีจริงๆนะเรื่องของความรักอาจารย์มองว่าคุณอาจจะ แค่รู้สึกถึงคนรักเก่าเฉยๆคิดถึงคนเก่าๆแค่นั้น คนที่เป็นทหารตำรวจราชการเป็นผู้จัดการเป็นคนที่มีบทบาทอิทธิพลเหนือต่อจิตใจของคุณแค่อยู่ในความทรงจำความรู้สึกแค่นั้น คนที่เคยจบไปแล้วคนที่เคยเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนร่วมรุ่นสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัยคนที่จบไปแล้วราศีกันได้ราศีธาตุดินพฤษภกันมังกรได้ The Moon ราศีมีนได้เมษได้กรกฎได้รักทางไกลได้ คุณกับเขามีความแตกต่างกันเยอะมากเกินไปนั่นแหละ มันจบไปแล้วจบไปแล้วจ้าแต่ว่าคุณก็มีความสุขและอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองเพียงแต่คิดถึงนั่นแหละบางครั้งก็กลับไปคิดถึงคำนึงถึงแต่ช่วงนี้ชีวิตคุณไม่มีสมองที่จะไปคิดถึงเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะเจงปากท้องชีวิต ปัญหาอุปสรรคมากกว่าชีวิตความรักไม่ใช่เรื่องทั้งหมดของชีวิตฉัน ฉันไม่ต้องการรักก็ได้แต่ฉันต้องการเงิน <laughs> เงินเท่านั้นที่จะต้องการคุณกำลังฝ่าฟันมุ่งมั่นกับความสำเร็จหรือฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคความรัก มันไม่เห็นจริงๆมันไม่เห็น ระวังเรื่องของการขัดแย้งกับคนที่คนรักของคุณก็ได้นะจ๊ะคนรักของคุณบางคนคุยกันแล้วมันความคิดความเห็นมันไปคนละทิศคนละทางแค่นั้นเองอารมณ์เนี้ยนะจ๊ะมองไม่เห็นเลยลมเมถุนตุลกุม ความรักที่มันบางคนอะเลิกกันไปแล้วก็ห่างกันไปแล้วคงไว้แค่สถานภาพของความเป็นกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนบางคนอยู่ในกลุ่มเพื่อนเดียวกันอยู่ในวงวงสังคมเดียวกันในเพื่อนฝูงกลุ่มเดียวกันอะไรแบบเนี้ยแต่ไม่เน้นหนักแล้วล่ะอะไปดูเขาคนนั้นของคุณสิคนที่คุณรักชีวิตเขาเป็นไง ชีวิตเขาเป็นไง อ๋อชีวิตเขาก็เหนื่อยเหมือนกันแหละชีวิตเขา The Hermit ราศีกันย์มาเลยกุมกุมกันได้ กุมกันได้ อ่าลมเมถุนกันได้อะไรอย่างเงี้ย อืม โอ้ชีวิตเขาก็ไม่ได้สบายเหมือนกันนะ King of Swords โอ้ถือดาบโอ้ชีวิตเขาก็มีความยากลำบากเหมือนกันงานหนักงานเหนื่อยงานหนักงานเหนื่อยงานเยอะทะเลาะกับคนอื่น อ่าเป็นคนที่มีความคิดเยอะนะเป็นคนตรงไปตรงมาไม่หวานหวานผ่าซาก เขาทำงานกับ บางคนอาจจะทำงานโลจิสติกอะไรพวกขนส่งหรือทำงานเป็นพวกไฟฟ้าประปาก็ได้ไฟฟ้า หรือทำงานกับบริษัทต่างชาติได้ อารมณ์เนี้ย อืม เขาเป็นคนเก่งนะ เขาเป็นที่ปรึกษาเป็นระดับ ซี อี โอ ไหมผู้จัดการไหมเป็นที่ปรึกษาคอยแก้ปัญหาไหมคนคนนี้ก็ไม่เบา ลักษณะของเงียบนิ่งนะแต่นิ่งแบบนิ่งนิ่งก็คือนิ่งนะแต่ถ้าไม่นิ่งก็คือตรงนะตรงแบบฟันฟันไม่เลี้ยงอะอารมณ์เนี้ยอืม มองไม่เห็นความรักของเขาเหมือนกันนะชีวิตเขาก็ เหนื่อยอยู่มีความเหนื่อยมีความเหนื่อยไม่รู้ไปทะเลาะกับใครมา ทะเลาะกับคุณหรือเปล่า เขาเป็นคนที่อีโก้สูงส่งมากฉันในความคิดในโลกล่าใบนี้ฉันเท่านั้นที่ถูกความคิดของฉันที่ถูกคนอื่นผิดหมดอารมณ์เนี้ย อืม มั่นใจมั่นอกมั่นใจในตัวเองอารมณ์เนี้ยอืม อ่ะเขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณ เขายังคิดถึงเอาแม่จ้าแม่จ๋า เขาคิดยังไงกับคุณคะ เอาชุดไหนดี เขาคิดยังไงกับคุณ อ่า Knight of Cup ว้าวคนคนนี้เป็นคนที่เสน่ห์แรงคนเข้าหาเยอะทีเดียวนะจ๊ะเขาคิดยังไงกับคุณเขาส่องคุณได้เขาส่องคุณอยู่นะคะส่องอยู่อยู่ห่างๆยังห่วงห่วงมองอยู่ไกลๆรออยู่นะจ๊ะเมื่อไหร่จะกลับมาล่ะคิดถึงนะ เอออยากกลับมาเหลือเกินแต่เขาก็ไม่ทำหรอก นะ Hermit ให้มันไปบวชไปให้มันไปเข้าอยู่บนเขาอยู่บนถ้ำของมันไป นิ่ง เขาคิดยังไงกับคุณ เขาอยากกลับมาแหละในใจของเขาอยากกลับกลับมาคุยอยากกลับมาคุยแต่เขาอาจจะไม่แน่ใจแล้วว่าว่าคุณมีคนอื่นไปแล้วหรือยังสิ่งที่เขาทำได้คือการรอคอยนิ่งๆอยู่พื้นที่ของตัวเองอ่ะให้มันนิ่งไปเออให้มันนิ่งไป เออเขาก็รู้สึกถึงการกลับมาจริงๆเขาอยากกลับมาแหละแต่รู้สึกถึงการกลับมาก็ตามมันกลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึงคือกลับมามันก็ไม่มีประโยชน์อะเขาก็คิดไต่ตองทบทวนแล้วว่าการกลับมานั้นมันก็ไม่ได้สมหวังอยู่ดีหรือเปล่า เพราะอะไร เพราะอะไรเขารู้คุณก็รู้โอเคไหม กลับไม่ได้ไปไม่ถึงยังลืมคุณไม่ลง ยังคิดถึงอยู่ยังไม่ลืมยังส่องอยู่ ดีใจใช่ไหมล่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงในเดือนนี้ หนึ่งถึงสิบหก กรกฎาคมค่ะ Justice คุณอาจจะมีการลงนามในหนังสือสัญญาเอกสารเออมีการลงนามเอกสารสัญญา อะไรสักอย่างหนึ่ง อะไรสักอย่างเกี่ยวกับพวกสัญญาเอกสารสัญญาการลงนามการเซ็นการหาข้อตกลงขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักคดีความอะไรแบบนี้ค่ะ โอ้ คุณไม่มองถึงความรักเลยนะลมจริงๆ คุณไม่มองถึงความรักความรักไม่มีเลยเพราะว่าอาจจะโดนโดนโดนเรื่องราวกับคนเก่าๆมาเหมือนคุณก็ไม่รู้ว่าจะมีความรักไปเพื่ออะไรเพราะว่าถ้ามีแล้วมันเป็นทุกข์ใจของคุณยังผูกติดอยู่กับใครบางคนและยังไม่ลืมเลือนเพียงแต่คุณก็ไม่ทำอะไรเพราะฉะนั้นคุณใช้ชีวิตของคุณไปข้างหน้ากับปากท้องกับชีวิตกับหาอะไรทำกับความสำเร็จหรือไปทำในสิ่งที่คุณควรทำอ่ะคุณไม่วาดฝันแล้วว่าคุณไม่เหมือนคุณไม่ขายฝันให้กับตัวเองแล้วหรือคุณไม่ ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบางคนยังอยู่ในความฝันอยู่อ่ะยังสร้างวิมานในอากาศแต่คุณไม่ละคุณไม่สร้างความฝันละเอออารมณ์นั้น คุณเป็นอะไรอ่าอะไรในชีวิตเขา ที่ผ่านมาคุณเป็นอะไรในชีวิตเขา เป็นความทุกข์เหมือนกันนะคิดเยอะคิดมากนอยหัวล้านหรือเปล่ามันนั่งคิดอยู่เนี่ยเซนซิทีฟแต่ไม่พูด เป็นอะไรในชีวิตเขา เป็น The Wheel of Fortune ค่ะ เป็น Hermit เป็นอะไร เป็นความเสียใจผิดหวังเป็นอะไร เป็นคนที่ เป็นคนที่เป็นอะไรดีนะ ดูไพ่ของเขาแล้ว เป็นคนที่เขาคิดว่าใช่ เขาเคยคิดว่าคุณคือคนที่ใช่ แต่เขาอาจจะมองว่า เขาทำ เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่เติมเต็มกำลังใจ เขาเคยคิดเขาเคยไม่เลือกคุณเขาเคยคิดผิด เขากลัวการเลือกผิด แต่สุดท้ายแล้วเขาก็เลือกผิดจริงๆด้วยเลือกผิดจริงๆคือเขาอาจจะไปเลือกคนอื่นโดยที่เขาไม่เลือกคุณแล้วพอกลับมาเลือกคุณ แล้วมันไม่เหมือนเดิมแล้วอะ อารมณ์เนี้ย เป็นอะไรในชีวิตเขาเป็นความเติมเต็ม เป็นความเติมเต็มแต่เขามองว่าเขาผิดเองที่เขาไม่เลือก เขาทำพลาดพลาด เขาบอกว่าเขาพลาด เขาไม่แน่ใจและเขาเขาใช้เวลาความคิดนั้นยาวนานเกินไป จนทำให้ความรู้สึกนั้นไม่กลับคืนมาเหมือนเดิมอีกแล้ว อารมณ์เนี้ยเป็นอะไรวะ เป็นคนที่ช่วยเหลือเป็นการเติมเต็มเป็นกำลังใจ เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้วะ <laughs> ขอโทษค่ะเขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้คะ ขอโทษ ต้องการอะไรเหรอ คนนี้เลือกเยอะ ต้องการคนที่ support ใจ เขาต้องการอะไร ต้องการคนที่สามารถคล้อยตามในความคิดการชี้นำชี้แนะของเขาได้ค่ะซึ่งคุณไม่เป็นอ่ะ เขาต้องการครอบครัวคุณเขาต้องการอะไรกับความ ความคิดนี้ครอบครัว เขาอยากได้คุณเป็นคนในครอบครัวเติมเต็มจิตใจ แต่ คุณไม่อยู่ตรงนั้นแล้วอะ เออ คุณก็เป็นคนแรงและดื้อนะยอมหักไม่ยอมงอเหมือนกันนะคุณต่อยเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าหรือมีภาวะวุฒิภาวะที่สูงกว่า ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะถูกเสมอไปอะในความคิดของคุณคุณก็รู้สึกว่า ฉันก็มีความคิดของฉันฉันถ้าฉันจะจะคล้อยตามในความคิดของใครคนนั้นก็ต้องมีเหตุผลมากในการชี้นำและชี้แนะไม่ใช่จะหลับหูหลับตา สั่งอะไรชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ นั่นไม่ใช่คุณ <laughs> คุณมีความคิด <coughs> มีความคิดเป็นของตัวเองและมีความดื้อรั้นในความคิดของตัวเองค่อนข้างมากเหมือนกันอะไรที่ฟังแล้วใช่คือโอเคคล้อยตามแต่ถ้าฟังแล้วมันไม่ใช่คุณไม่คล้อยตามค่ะ โอเคไหม เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้ต้องการคุณเป็นคนในครอบครัว อืม ใช่จริงๆด้วยต้องการให้คุณกลับไปอยู่บางคนเคยเป็นครอบครัวกันบางคนครอบครัวรู้จักกันบางคนรู้จักกันมาเนิ่นนานเลยแบบรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กเป็นญาติพี่น้องวงศาคณะอยู่ในแวดวงเดียวกันนานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์เนี้ยแต่คนเนี้ยเป็นคนชอบแบบชอบสั่งชอบ control เอาแต่ใจแรงร้าย แต่นิ่ง นิ่งความกด สิ่งที่เขาชอบกดดันคนอื่นคือความนิ่งเฉยเขาใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวเพื่อกดดันให้คนอื่นทำตามตามในสิ่งที่เขาต้องการซึ่งคุณไม่เป็นไงคุณก็ไม่ยอมไงอารมณ์เนี้ย ถ้าเขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกอะไรคุณคะ Temperance คุณดีลกับราศีธนูได้ค่ะ Temperance เขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกว่า Oh Ace of Cup Ace of Cup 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 The Wheel of Fortune เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหมที่เขาอยากให้คุณกลับมา ใช่ ในความรู้สึกของเขาเขาเขามองว่า เป็นไปได้ไหมที่จักรวาลจะเหวี่ยงคนอย่างคุณกลับมา เหมือนเดิมอีกครั้ง เขายังมีโอกาสอยู่ไหม เขารักคุณนะ เขายังรอคุณอยู่นะ Lover ถึงรักที่เลือกไม่ได้แต่คุณเป็นอะไรที่มันเหมือนเป็นด้ายแดงที่คล้องมือคล้องคอคล้องใจกันอยู่ไม่เคยลืมพรหมลิขิต เจ็บนะ หงุดหงิดเหมือนกันที่คุณไม่ค่อยยอมทำตามที่เขาต้องการคุณไม่ได้ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้คุณน่ะชี้ไม้เป็นนกเลยอะ <laughs> ก็บอกแล้วว่าถ้าคุณจะทำตามในคำสั่งของใครนั้นต้องมีเหตุและผลในการที่จะทำด้วยไม่ใช่ว่าฟังอย่างเดียวเขาหงุดหงิดกับคุณมากนะ เขารักคุณแต่เขาหงุดหงิดกับคุณเพราะคุณไม่ค่อยตามเลย อารมณ์ประมาณคัดค้านตลอดแข่งตลอดสู้ตลอด <laughs> อารมณ์เนี้ยอารมณ์เนี้ยอ่ะถ้าคุณฝากบอกได้คุณอยากฝากบอกอะไรเขาคะ คุณฝากบอกอะไรเขา Page of Swords ค่ะโอ้โห เด็กถือดาบอะยอมหักไม่ยอมงอมีความคิดเป็นของตัวเองดื้อรั้นเชื่อมั่น Six of Cups คิดถึงอยู่เหมือนกันแหละก็คิดถึงแหละแต่ก็ใจแข็งไปงั้น เพราะว่าคุณคิดเยอะแล้วคิดมากในความสัมพันธ์นี้ค่ะ คุณเป็นคนที่คิดไต่ตองคิดเยอะคิดมาก ถ้าฝากบอกได้คุณจะบอกว่าคุณก็ยังไม่เคยลืมเขานะ คุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่เขายังเข้าฝันคุณอยู่เลยอืม แต่ฉันอยากหลุดพ้นมากกว่า Judgment คือการปลดปล่อยการหลุดพ้นจากวงจรเหล่านั้นแล้ว Queen of Wands ไปหาอะไรทำที่มันเป็นรูปธรรมกว่าการที่มีความรักที่เป็นรักแบบนี้ดีกว่าไหม The High Priestess อืม สเตนไพ่ดีจังเบ คุณฝากบอกได้คุณจะฝากบอกว่า ถ้าเป็นเมื่อก่อนน่ะคุณจะอดทนปรับตัว เพราะรักกับความสัมพันธ์นี้ แต่ที่ผ่านมามันไม่ได้มีความสุข เขาต่างหากที่มีความสุขแต่คุณไม่มี เพราะฉะนั้นแล้วคุณจะทนอยู่เพื่ออะไร เพื่ออะไร ในเมื่อตัวคุณเองก็มีคนเข้ามา ฉันทั้งเก่ง ฉันทั้งสวย ฉันทั้งรวย ฉันมีสตางค์ ฉันมีหน้าที่การงานที่ดี ฉันมีคนเข้าหาเยอะ และทำไมฉันต้องไปนั่งรอนอนรอกับใครบางคนที่ไม่เคยทำอะไรเพื่อฉันเลย ทนเยอะ ทนมานาน ไม่ทนแล้ว สีไม่ทน สีไปแล้วค่ะ <laughs> ใช่คิดถึง ใช่ยังรัก ใช่ยังต้องการ แต่ไม่ทนอีกแล้วค่ะ อารมณ์เนี้ย ตัดอะพยายามตัดอะ ตัดใจอะทั้งทั้งที่ก็ไม่ได้อยากตัดใจนะ อืม ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ลมเมถุนตุลกุม แม่ หล่นอีกแล้ว ไพ่แนะนำบอกว่ายกไม่ขึ้น ดึงมีคนมาดึงมือคุณละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรืออะไรก็ตามมาดึงคุณขึ้นไปจากความทุกข์นี้แล้วค่ะ สิ่งที่คุณเคยคิด ว่าหน้าไหว้หลังหลอก คุณเจอคนที่ใส่หน้ากาก พูดจาดี แต่ว่าทำอะไรลับหลังเรา คุณไม่อยากได้คนแบบนี้ หัวร้อนทีเดียว หัวร้อนทีเดียว ระวังเรื่องของอารมณ์ค่ะ แม่จ๋า ปรองดอง อ่ะ อำนาจเงิน <laughs> ตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้สนใจความรักอีกแล้วก็ได้ คุณหยุดได้ภายใต้อำนาจเงิน เงินเท่านั้นที่ฉันต้องการ เงินงานความมั่นคง เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ทำให้คุณต้องเจอเรื่องหนักๆหรือ toxic คุณเอาชีวิตเอาหัวใจเอาสิ่งเหล่านั้นไปสู้กับปัญหาและอุปสรรคที่คุณมีดีกว่า เหมือนกับถ้าความรักไม่ดีก็ไปไปไปไม่เอาละ ฉันจะอยู่กับสิ่งที่ฉันมี ฉันจะมุ่งมั่นกับงานของฉัน เงินของฉัน เงินน่ะ อำนาจเงินคุณตกอยู่ในอำนาจเงินของตัวเองอ่ะ เงินเท่านั้นที่ฉันต้องการและฉันมีเงิน ฉันก็มีทุกอย่างอะไรอย่างนี้เป้า อารมณ์นั้น ซึ่งไพ่แนะนำว่าระวังเรื่องของความหัวร้อนค่ะ สิ่งที่คุณทุกข์อยู่เมื่อก่อนเนี้ย ที่คุณทุกข์คุณดิ่งคุณดาว มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดึงคุณขึ้นไปแล้วเรียบร้อยแล้ว คุณหลุดจากอารมณ์เหล่านั้น เพียงแต่ติดอยู่อีกนิดนึง อีกนิดหน่อยที่มันจะหลุดจากบ่วงเหล่านั้น เพราะฉะนั้นก็ไปเถอะ ไปเถอะ ไปในสิ่งที่คุณคิดว่าดีที่สุด หรือไปในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณควรทำ อย่าไปอยู่ในความฝัน วาดวิมานในอากาศว่าเขารักเรา เขายังมีใจ เขาโพสต์ status ว่าเขาคิดถึง ใช่คุณหรือเปล่า ถ้าเป็นคุณนะ ถ้าเขาโพสต์น่ะ เขาส่งข้อความหาคุณง่ายกว่าไหม ใช่หรือเปล่า ฝันไปหรือเปล่า หลอกตัวเองอยู่หรือเปล่า อ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ